มูส่ออลเนาะนี่ยลาลามแบบแซลเนาะนี่นะลาปลาป,ปากเนาะแซบเลยอาหารจากธรรมศาสติเนาะมีไล่เลยอ,าาอาาันอาานี้ผักนามเนาะผักบงมีนกไก่ปาเนะมะัดคอ มัคอมคอใหม่ๆนะแสารเลยนะพา่กล่องก็ได้ไนสิยกั่ต้สิบพันกนะมคอนะมไปเ่ใหม่ๆใหม่ๆนะใบใบนะเดี๋ยวรอบิ่งกันมีนอไม้นะมักเผ็ดดิดมากทัวเือมือามาลวกินดัวกินน เคร่อันคือกินอย่างไรเนี่ยเอาโมจิอันนี้นะผักสรงนี้นะครจะมีไร่ยางอยู่นะอันนี้มักเครื่องพร้อมๆอ,อ,อันนี้ยอดมักน้ำนะยอดมักน้ำไปแกงน,นะแก่น,นี่แซมผักสลัดห้อมบัวห้อมบัวมีเก็บมาใหม่ๆเลยนะผักบง อันนี้มะเขือบมะเขือ,อยาวเนาะเป็นไอซีเ,เคียวนะตำบเจลแซมนะแล้วก็จะมีเห็ดนะเั็นี้นนะิปลานะปลากรดปลาธรรมชาตินี่นนะปลาดกดใหม่ๆเลยเนาะ กตาปีามพืชผักก็จะมีพืชผักที่เพิ่นปลูกออแดร้นะแล้วก็เก็บจากธรรมชาติก็มี่ไร่นะ่าน,นี่ปา่ออปาโซ่นะป่าป่าไม่น้ำบูะนะน่าจแะแม่น ปัาเค่งหม่ไม่เข่งป่าป้ากปลานี่น่าตาแซ่นนาะ่ป่าย้อนมาเนี่ยนม่นปลาย้อนปลานในปีนะแซนีมอย่านี้นนโคตรบอลาไปเลยนะโคตบอล อน,อนี่ผักสัดนะปลาตปลาตัวปล้มปลาต้ปลานัปมปมปลาต่ปลานะต้มนลายนะ้มไมปลาต้ปลา้มปลาต้มปา้มปาค้มปมปลาตาตา้าาปลตาปลาต้า้มลาปลาปาต้ปลาปลา ผักบงงามๆเลยขายขายไก่ไก่มีอวันนี้เปนย่างเนาะยาบอ่อผักยาเอาะเสียงปลาท้องดองเลยผ <Okay. S 1> ักกุดเลย พูดใบตองอันนี้ใบตองง่ายหัวคางนี่ยหวายยดตาวนะี่หนอไม้ถายลายยางนะ ขัวบัวกระเทียมตอนนี้คนก็นเริ่มมารอตลาดนะับกระปั้มบาน6-7โมงนี้นะคนจะมาไลานะ่เนาะก็เริ่มตื่นแล้วก็มาออกมาออกตลาดเนาะซอกเสื้อห้านกันกินตลาดนี้ก็กเปิดอทอดประมาณ ประมาณเก้าโมงสิบโมงนะจะเป็นพืชผักแล้วกนาเคนาบเนปะ็นคนาบบอนตัวนี้นะบอ,อนเป็นยังเฮ็ดออบอนะออบอนกัแซบรรน,นะแล้ก็จะมียอดไหว้นะ ยอดว่ายนี้จะมีตลอดเลยนะอันนี้ไม่ยังไข่ป่ะเนี่ยอ๋อเนี่ยมันไข่ไข่เฮนนะไข่กินไข่หนังหมูโอไข่กินนะเห็ดออดล่ามหรือว่าไปมกหรือว่าไปเห็ดไข่แพนนี่แมงไม้นะเนี่ยแมงไม้จะจืดเนาะไข่เด้อมกไข่น้ำหมกไข่น้ำมกไข่อันนี้มกไข่อร่อยอร่อย มกไข่น้ำ<อ>มกถ้าได้ไงมกสิบมกสิบผ่านโอ,โอเคนะจะมีมกขไข่เลยนะเ<อ>มื่อกี้จะเป็นไข่สดวเด๋วเหร <laughs> อเบิร์กันได้เนาะนี่นะมีไข่ล่ายางนะมีมกไข่มีไข่หิ้นสดๆก็มีนะมีพืชผักนะมะเครือมักเครือเหยาเนาะมีแหมงไม้มไนะี่ย แมงม่นะเื่นนะจืนแซ่แมงมยมีข้าวจีไมยข้าวจีปาเต้แมงมช<า>ือลำไส้ปลบายข้าวจีก็มีจีนผัว้าว นี่เป็นยัางสลี๋วันนี้เนาะไม่แล้วสลีนึ่งอ่ะเนาะต้มเอาต้มอ่สลี๋ต้มกิรลาก็ได้เปเห็ดสลี๋นึ่งนะเห็ดแต่น้ำว่างก็ดีนะอนนี้เนาะตอนนี้เมันนึ่งแล้วเนาะเรียบร้อยอ่ยสลี๋โซงนี่ก็มีสลี๋อันนี้เปอย่างมีนกอันนี้นกปลาเนาะนกปลาแล้วก็มีเห็ด อนี่เห็ดป่าเนะเริ่มมีแล้วเนะเห็ดป่าเ,ปเส้นข้าวปุ้นมักเครือมักเห็ดอ๋อนะนี่มาแตงนี่มกแตง เแบบั้มันให้งานมัเชื่อเลมันมันมี่ินาวบึาียรด้หน้าแล้วมันมามเงินบสิเนาะมันมีเงินเนาะไหนฉันก็เเอาติ๊กเนีมันมีเงินมั็นเรองลาจีบอะไรสเลเผ็ดมักเคร้นะมีไล่เลยนี่นอนี่ช่วงนี้น่ะนอะมีนอไม้ไร่ นี่นนอวบ้านวะเนี่ยน,นอนอวบ้านนอหลันก็จะคึกขึ้นตลอดนะแต่ลาดนี่นะก็จะเป็นสุมสนแล้วก็มีหลายๆหมูบ้านอยูนะ่เทศบาลเมืองหงอยหนะลายๆคนก็นจะหู้นะมัน้องเขียวนะ อไม้อันนี้ก็นอไม้พอแล้วมันกลายแล้วมันทายไล่มันบูได้จะมันมันมันคายไล่มันกูได้คายไล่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 ไม่ไม่เลยเนาะปักอะไรกินเนี่ยปักขึ้นโนเดอทายราคาองงานเด้อราคาองงานเลยว่าราคาราคาส่งเลยราคาส่งเลยกิโลอะไร สามพันโลสิบห้าโลสิบหโอ้โลสิบโลสิบห้าบ่าราคาทรงค่ราคาทรงเนาะเก็บมาแต่ปลาเนาะห้เอง่เือนี้ห้าเองห้าเองเนาะดีนะไม่ไม่นะเนาะสอนดีนะครับอีนะ้ก็มาไมม่นี <S <s ่นะน่าจะไปห้ามือหวานนี่นะหมือหวานนี่ตอนแลง ดีนะสันหลแซบแล้นะนี่นะ้อบอสยอเลยอันนี้นอกพูดเพ่น,นี่นะนอ,องสนิทนกพูนกพูดนกค่มอันนี้จะคอมขมเลนกพูดนี่ก็จะออกนะอกวัดวานนนึงเหรอมาโซงนี้จะดีจะได้กลิ่นแกงนอนะบางๆนะ ซื้อไปแกงสดๆนะแซ่บอ่านี่ฝนมาพุ่มกันซื้อซื้อเครื่องเนาะเครื่องเหลวี่เนาะค่ออายเหลวเนาะเนาะน่าจะเป็นน่าจะเป็นค่ายเลวเนาะคลื่นเลยโปรโมชั่นลั่งปีใหม่ลาวนะค่ายเลวเด่นนะนายคนกับมาเลือกอะนะ่ะเนาะ ค่ายเล่ค่ายชือ่อ้าวค่ายเดีย้์นะค่ายเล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 นะมันก็จะลดพิเศษเนานะลดร,ราคาเลยปะซื้อไลยโตแล้วกันลดเคืนเลย ไปดากาน้หรือว่าเขาไปดําการนะไปํากาไปมาสนากัม มีค่ายลาย้างเนี่ยนะ้ัวจีก็มี้าวจีอาหารแบบบ้านก็มีนะเน้นค่ายนมีมกมีมกมีคะอันนี้มันไทยไหนทองนะองมีปิ้งปิงปลา ปลาไซอัว์มะกิดซุกก็มีะนะนี่นะนี่เห็นเพันปีงอันนี้นะปีงใหม่ๆเลยใบดีปีงอ่ะปีงไซอ้หูไซอ่อนเนาะนี่แซ่บแด้เนาะไซอ่อ,อน,อนขไขยบ่มันแบบลาซินลปาปา ลาป่าอันลาปาอันนี้ซีนถอยลาปาปลาต่อวะเนี่ยเนาะโมเมนต์ป้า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 ปะลาป้าป้าเนาะแซ่บเลยท่องเธอได้เนี่ยทสาวเนาะลาป้าป้าเนาะท่องสาวแทนกีบเหล่าบ่นกันนะ แกจะรอเบิรงกันนะรอลาจังซินอันนี้ใส่อัวนี่ลาจิตข่อย,สสอยใ,นนใส่เนาะซิ้มค่อยใส่นั่งใส่มักเคือเน่อนี่อาลามนี่แซ่เลยเอาลามซินใส่อัวปิงซิน ซุกติ่นควายซุตินควายนะเอาอนัซุกิแซ่บเลยมีคณะมีหมกหมกไข่หมกมองมูโอ้มีลายเนาะอันนี้สิบห้ประเภทมกนมกเด้อหมกปนหมกปูหมกไข่คนนเพมต้นว้าวเขาหนึ่งเขาเนี่ยมีมดนะหมกเขาได้ไหค่ะอันน้มกละสาวมกปนอันสาอ๋อ ข้าวหนึ่งโลสามสิบมีสาวสามสิบข้าวหนึ่งเนาะปิ้งกุ้งปิ้งปลาปลานดำอุ่นมีลายยางนะสุดยอดเลยรักสุดิ๊กเนอมีลาบมีปิ้งมีนี่ปิ้งกุ้งเนาะกุ้งก็มีปิ้งปลาปลาสมมูแต่แซ่บนะสมมูนะมีลาบมีมีดำมีส้มผักมีข้องว่านก็มีนะนี่นะข้องว่านเนาะ มีขนมข้าวว่านมันต้นมีร่ายเนาะอาหารอาหารกันกินนะสุดยอดเลยอันนี้ข้าวว่านนะมีขา้าวนมปาดมีข้าวหลอดสองเนาะประเดืนนี้นะเป็นนำบ้านเนะาะใหม่ๆเลยนนะบีบฟีงนะ ปิ้งไส้วาปิ้งซีนตัดแซ่บเลยเนาะปิ้งซีนมมปิ้งป่าเนาะปิ้งป่าธรรมศาสตินำว้านนะดีนะนำว่านปรวกันได้ไลนะ่เนาะนำว้านเขาลดพนเพิ่นเขาลดสองเขาลดสองเขาป้าตัวมี มีลากไล่เนาะอาหารนะอ่าอนี่ไข่ป่าเนาะมีไข,ปขนะ่ป่าออลามมีออลามดัซแซลนั่นี่งเนาะออลามไอคาร์บุนก็มีนอะอันนี้เป็นเน่ รัวนะรัวเฟิร์นข้าวปูนรัวมีนะนี่ว่ามีลายนะมันจะห่อใบตองด้เนี่นะห่อใส่ใบตองงามๆเนี่ยเป็นเอกลักษณ์นะของบ้าเทาปาดขนมปลาเนาะหลาแซบมลยไช่ นีล่หลายยางเนาะตลาดนี่โดยเฉพาะก็จะเป็นมือวันเสาร์นะก็จะเป็นตลาดนัดมีอาหารกันกินหนลากลายเลยเนาะ่เก็มีผัก ถังนอกนี่นะจะค่าย็นพืชพักพืชพักมากไหมตามระดูกาณนะมีลาย <S <S คนก็นมาไลานะ่นือขึ้นทุกๆวันเศร้าเลยนะวันเศร้า อันนี้ก็คือบรรยากาศตลาดนัดวันเสาร์าตอนเสาร์เนาะอยู่ที่บ้านน้องเขี้ยวเมืองหงอยแขวงล่วงพะบางนะเป็นกจ,จัดแล้วก็เปิดทุกๆวันเสาร์า <c oughs> อาหารการกินก็จะเป็นืผักจากธรรมาสาตีนะก็จะมีส่วนหนึ่งเป็นปลูกอ่อดาเดนะก็จะเป็นอาหารกิน,กนตาม ฤดูกาลนะแล้วก็มีาห้างแวบบ้านๆานๆี่หลากหลายนะนก็สามารถมาเลาะเลาะสมเลาะซิมเลาะซื้อได้นะอยู่ที่ตลาดนี้นก็โอเคเนาะไปใส่ก็จะข้อหลาคลิปนี้เนาะไปเพียงแต่น,นก็แล้วก็ขอขอบใจเนาะทุกทุกท่านทุกทุกทานทุกคนเนาะที่เข้ามาเบิ่งมาชมและติดตามมาตลอดนะและ้วเจอกันในคลิปต่อไปสบายดี